สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องบุ้งกี๋สวยอย่างแรงค่ะ วันนี้เราจะมาชิมอะไรเอ่ยนี่ค่ะ ที่เราสั่งมาก็จะเป็นมาม่าไซส์มินินะคะมาม่าคัพมินิของเกาหลีเขาบอกว่าเป็นของเกาหลีเนาะเราก็ติ่งจีนติ่งเกาหลีเราก็จะมารีวิวให้ดูเขาบอกว่าเป็นแบบกินแห้งเนาะก็จะมีรสชาติอันนี้สีเขียว เราเขียนไว้รสเห็ดหอม สีเขียวนี่จะเป็นรสหัวหอมนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรสเผ็ดนะคะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นรสผักดองนะคะ เราสั่งเข้ามามันน่ารักมากเลยอ่ะเขาบอกว่ากินแห้งก็ได้นะคะ ต้มน้ำหรือใส่น้ำร้อนก็ได้แต่ว่าวันนี้เราจะมาชิมแบบกินกันแบบแห้งๆก่อนเนาะชิมแบบแห้งก่อนว่ามันจะเป็นยังไง แต่กระปุกเขาน่ารักมากเลยนะน่ารักมากเลย ตกเฉลี่ยมาแล้วก็จะประมาณอยู่ที่ประมาณ5 บาท5 บาทหน่อยๆนะคะต่ออ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมรสหัวหอมมันก่อนเลยจ้ะมาชิมรสหัวหอมกันเลย ชิมรสหัวหอมมันก่อนเลยจ้าอุ้ยเขาก็จะเป็นแบบขยำมาแล้วเนาะมันจะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ เป็นประมาณนี้เห็นไหมเอ่ยแล้วก็ดมระดมแบบ รสหัวหอมก็ หอมนะธรรมดาแบบ ก็ รสเบาๆอ่ะเด็กกินได้อย่างเงี้ยไม่เผ็ด แต่ ก็ไม่เค็มนะแต่ว่ารสชาติก็โอเค พอดีพอดี ประมาณนี้ จะกินหอมค่ะ อันนี้สำหรับรสหัวหอมเนาะรสหัวหอม ต่อไปเรามาชิมรส อันนี้รสผักดองมาชิมรสผักดองกันจ้ะดองจ้ะแกะกันเลย อันนี้จะเป็นรสผักดองก็เหมือนกันค่ะจะคล้ายๆกัน ก็คือขยำเหมือนขยำมาแล้ว อ่ะ รสผักดองนี่มีความรู้สึกว่า กลิ่นหอมอยู่เหมือนกัน ประมาณนี้ฉีกออกให้หมดวันนี้เราจะชิมแบบแห้งก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะชิมแบบเราจะใส่คลิปหน้าเราจะใส่แบบลองใส่น้ำร้อนดู ผักดองก็ ถ้าใส่น้ำเราคิดว่าเราน่าจะได้ความเปรี้ยวของผักดองหน่อยไหมถ้าใส่น้ำร้อนเนาะเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าเราใส่น้ำร้อนเนาะ เราชิมแบบใส่น้ำ ก็โอเค ก็โอเคค่ะ ฝืดคอเล็กน้อยเดี๋ยวขอ คอแห้ง ต่อไปเราจะมาชิม รสนี้กันเลยจ้ะอันนี้เป็นรสเผ็ดเขาบอกเป็นรสเผ็ดเนาะเราจะมาชิมรสเผ็ดกัน รสเผ็ดจ้ะ เนี่ยรสเผ็ดเหมือนกัน ขยำมาเรียบร้อย ประมาณนี้ รสเผ็ดนี่ไม่กลิ่น เหมือนจะเผ็ดนิดนึงเราก็มาชิมกันก่อนนะ ก็มีความคล้ายกันแทบทุกรสแต่เราคิดว่าถ้าอยากจะได้รสชาติเผ็ดเราน่าจะเติมน้ำหน่อยไหมเนาะเป็นคลิปหน้าเติมน้ำร้อนกันนะคะ ก็โอเคแล้วกินเล่นๆน่ะ สำหรับเด็กๆมันก็ไม่ได้เผ็ดมากกินเล่นๆกินแบบ ชิวๆมันแต่จะติดคอนิดนึงนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะกินแบบลองเติมน้ำร้อนดู สำหรับวันนี้ เนี่ย เราสั่งมาจากในเพจเนาะ เนี่ยน่ารักมากเลย เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะ มาลองต้มใส่น้ำร้อนกันว่า รสชาติเขาจะออกมาไหมแต่ว่าเราคิดว่า กินเล่นๆกินแบบกินเพลินๆแบบดูซีรีส์เกาหลีไปดูหลัวจีนหลัวเกาหลีไปแล้วก็กินไปเล่นๆก็โอเคกินได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ